สัปดาห์ดวงดี
8ถึง14 พฤษภาคม 2566 นะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับเรามาเริ่มที่วันจันทร์กันเลยนะครับวันจันทร์ได้ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับในเรื่องของเด็กถือเหรียญนะครับคือดาวราชาโชคนะครับดาวราชาโชคเนี่ยในคำพยากรณ์เขาบอกว่าโชคแห่งทางการเงินจะปังมากโชคแห่งทางการงานจะปังมากและโชคแห่งความรักจะสมหวังมากเพราะในคนวันนี้เป็นวันที่อยู่ในช่วงของลักษณะของปัจจุบันและอนาคตกำลังเกิดความสมหวังและความสำเร็จในการงานการเงินความรักเขาเรียกว่าสุดๆไปเลยครับสำหรับคนวันนี้ครับอ่ะดูคนวันอังคารเลยนะครับคนวันอังคารได้ไพ่เซเว่นแล้วครับนะครับ Lucky in Game Lucky in Love นะครับเขาบอกว่าเป็นดวงชะตาที่มีโชควาสนาในทางการงานและมีโชควาสนาในทางการเงินและมีโชควาสนาในทางความรักแต่โชควาสนาหมายถึงโชคมาวาสนาคือการกระทำแปลว่าเมื่อโชคมาแล้วการกระทำของคุณต้องชัดเจนและคุณจะสมหวังทั้ง3เรื่องนะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าโชคมานะครับก็เป็นการตัดสินใจด้วยสติปัญญาและความคิดที่รอบคอบแล้ววาสนามาก็หมายถึงความสุขที่เห็นรอยยิ้มนะทางด้านจิตใจและร่างกายเพราะฉะนั้นคุณจะสมหวังทั้งงานเงินความรักและชื่อเสียงครับโอเคครับคนวันพุธนะครับทั้งพุธกลางวันและพุธกลางคืนครับคุณได้ไพ่ Three of Wands Three of Wands โดยความหมายเนี่ยไพ่เขาบอกว่าไพ่วันนี้เป็นไพ่ที่โชคดีในเรื่องของ partner ที่ดี partner ที่ดีหมายถึงอะไร partner ในเรื่องของธุรกิจการงาน partner ในเรื่องของเจ้านาย partner ในเรื่องของคน partner ในเรื่องของลูกค้าลูกน้องและ partner ในเรื่องของความรักแปลว่าคุณจะมีความรุ่งเรืองนะครับในเรื่องของทางการงานในเรื่องของระบบของ partner ที่จะส่งเสริมและอุปถัมภ์นะครับเมื่อคุณประสบความสำเร็จทางด้านนี้แล้วในลักษณะของทางการเงินหรือรายได้เนี่ยจะมีทั้งหมดหลายช่องทางเพราะเมื่อคุณรู้จักคนเยอะเมื่อคุณรู้จักช่องทางเยอะคุณจะมีรายได้ที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับในเรื่องของความรักความโชคดีตรงคำทำนายเขาบอกว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแห่งหนใดศีลเสมอกันจะได้มาเจอกันและรักกันครองคู่กัน สิ่งสำคัญก็คือเข้ามาในชีวิตเพื่อ เกื้อหนุนเข้ามาในชีวิตเพื่อส่งเสริมเข้ามาในชีวิตเพื่อมีความสุขในชีวิตครับอ่ะต่อมาดูคนวันพฤหัสกันเลยครับ วันพฤหัสได้ไพ่สี่ดาบสี่ดาบปกติเป็นไพ่ที่กำลังบอกถึงระยะพักฟื้นและอุปสรรคระยะสั้นซึ่งหมายถึงความเหนื่อยกายเหนื่อยใจได้จบไปแล้วไม่ว่าในเรื่องของการงานไม่ว่าในเรื่องของการเงินไม่ว่าในเรื่องของความรักเพราะในการงานการเงินความรักเขาบอกว่าบทสรุปทั้งหมดเป็นเรื่องของอุปสรรคที่คลี่คลายปัญหาและอยู่ในช่วงชาร์จแบตและเริ่มต้นใหม่ที่สมหวังทั้งการงานการเงินและความรักครับอ่ะมาดูคนวันศุกร์กันต่อเลยนะครับคนวันศุกร์ได้ไพ่4ถ้วยนะครับ4ถ้วยเขาบอกว่าในความหมายนี้เขาบอกว่าคิดละเอียดรอบคอบนะครับในลักษณะของการงานแปลว่าเป็นคนที่คิดรอบคอบแสดงว่าเป็นคนที่วางแผนเก่งวิเคราะห์การเงินเก่งและทำการตลาดเก่งนะเพราะฉะนั้นนี่คือความโดดเด่นของพรสวรรค์นะครับในเรื่องของการเงินแปลว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์ทางการเงินบัญชีคือวางระบบทางการเงินได้ค่อนข้างมีวินัยในตัวเองทำให้เกิดความมั่นคงในเรื่องของการเงินในเรื่องของความรักเลือกมากมักได้แล่แปลว่าอะไรเขารู้อยู่แล้วว่าความรักดีต้องเลือกถ้าเลือกมากกว่านี้แปลว่าให้ไปเจอเกิดชาติหน้าเกิดใหม่ก็ไม่ได้ดีเท่านี้แล้วนี่คือลักษณะของคนวันเสาร์นะครับคนวันเสาร์ได้ไพ่เด็กถือกระทา เด็กถือกระทานะครับเป็นไพ่ที่ถูกพยากรณ์ใน ความหมายของ 4 อย่างของโชคชะตามนุษย์คืองานดีเงินดีความรักดีและชื่อเสียงดีรวมถึงนะครับแพ็กเกจโปรโมชั่นเข้ามาว่าคุณมีโชคลาภดี เพราะ งานคุณดีไม่ว่าจะเป็นลักษณะของคำว่าพ่อค้าแม่ค้าทั่วไป นักลงทุนนักธุรกิจ นะครับอาชีพอิสระนะครับและรวมถึงลูกจ้างและทำงานประจำจะมีความโดดเด่นและรุ่งเรือง ทำให้คุณเกิดความมั่นคงในการสร้างฐานะและสร้างความมั่นคงในคำว่าโชคดีมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำซำเป็นหลักเป็นฐานนะครับ เป็นคนที่สามารถช่วยเหลือสังคมและช่วยเหลือคนอื่นได้นะครับในเรื่องของความรักเขาบอกว่าความรักตกเป็นอุปถัมภ์นะครับอุปถัมภ์ก็หมายถึงว่าได้ความรักที่ทั้งเป็นคู่ชีวิตพี่น้องนะครับเป็นเพื่อนเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณทำให้คุณมีความสุขกับเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับอ่ะมาดูคนวันสุดท้ายครับคนวันอาทิตย์คนวันอาทิตย์คุณได้ไพ่10 ดาบ10 ดาบแปลว่าอยู่ในภาวะสภาพจิตใจที่ค่อนข้างเครียดกดดันสูญเสียผิดหวังแต่สิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าคุณต้องจดจำอดีตให้มีความแข็งแกร่งในปัจจุบันอนาคตแปลว่าสิ่งที่สูญเสียไปหมดแล้วผิดหวังไปหมดแล้วเหมือนชีวิตล้มละลายคุณต้องล้มแล้วรีบยืนขึ้นมาให้ได้ดังคำว่า เขาบอกว่าเวลาคุณทำอะไรนะครับ คุณล้มเหลวได้แต่คุณล้มเลิกไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ในงานดีในเงินดีในความรักดีและในชื่อเสียงดีแต่คุณจะมีความแข็งแกร่งจากอดีตเป็นประสบการณ์ครับสำหรับคนวันนี้นะครับโอเคครับจากคำพยากรณ์นะครับหมอแอ้เดอะเมจิกแมนครับสวัสดีครับ